สินทรัพย์เพื่อการออมและลงทุน สินทรัพย์เพื่อการออมคือ สินทรัพย์ที่นำมาเก็บไว้เพื่อใช้ในภายภาคหน้า โดยไม่ได้คาดหวังผลตอบแทนที่สูงมาก สินทรัพย์เพื่อการออมที่ดีควรมีลักษณะดังนี้ มีสภาพคล่องสูง สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็วเมื่อต้องการใช้ มีความปลอดภัย มีความเสี่ยงต่ำที่จะสูญมูลค่า มีอัตราผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ ตัวอย่างสินทรัพย์เพื่อการออม ได้แก่ เงินฝากธนาคาร สลากออมสิน พันธบัตรรัฐบาล กองทุนรวมตลาดเงิน สินทรัพย์เพื่อการลงทุนคือ สินทรัพย์ที่นำมาลงทุนเพื่อหวังผลตอบแทนที่สูง โดยสินทรัพย์แต่ละประเภทจะมีระดับความเสี่ยงและผลตอบแทนที่แตกต่างกันไป สินทรัพย์เพื่อการลงทุนที่ดีควรมีลักษณะดังนี้ มีศักยภาพในการสร้างผลตอบแทนที่สูง มีความเสี่ยงที่รับได้ มีความยืดหยุ่นในการปรับพอร์ตการลงทุน ตัวอย่างสินทรัพย์เพื่อการลงทุน ได้แก่ หุ้น ตราสารหนี้ กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ ทองคำ สินทรัพย์เพื่อการออมและลงทุนสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทหลักๆ ได้แก่ สินทรัพย์สภาพคล่องคือ สินทรัพย์ที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็วเช่น เงินสดเงินฝากธนาคาร ตั๋วแลกเงิน พันธบัตรรัฐบาล กองทุนรวมตลาดเงิน สินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องต่ำคือ สินทรัพย์ที่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็ว เช่นหุ้น ตราสารหนี้ กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ ทองคำ